สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูธันย์สิตาจันทรกรเลิศยศนะคะ ในวิชาสุขศึกษานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเพื่อนรักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง บอกความสำคัญของเพื่อนนะคะ สอง ปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดี สาม เห็นคุณค่าและความสำคัญของเพื่อนนะคะ เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนนะคะ นักเรียนพูดคุยกับใครบ้าง นักเรียนลองนึกตอนที่ช่วงที่โรงเรียนเปิดนะคะ ที่เราได้ไปโรงเรียน เราได้พูดคุยกับใครบ้างนะในโรงเรียนนะคะ หนึ่งในนั้นต้องมีเพื่อนของเราใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเพื่อนห้องเดียวกันหรือเพื่อนต่างห้องก็ได้นะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าเพื่อนนะคะ เพื่อนคือผู้ที่กระทำความดีต่อกัน เพื่อให้อยู่ร่วมกันได้โดยไม่เลือกเพศ วัย ความรู้ ชาติ หรือว่าศาสนานะคะ ก็คือทุกคนสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้นะคะ คำว่าเพื่อนรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคำว่าเพื่อนรักคืออย่างไร เรามีเพื่อนรักไหมคะ นักเรียนมีไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่า อันนี้เป็นเพลงโอ้เพื่อนรัก นะคะ เนื้อเพลง นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูสิคะ โอ้เพื่อนรัก เรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี สบายดีหรือสบายดี เรายินดีที่ได้พบกัน เรายินดีที่ได้พบกันนะคะสำหรับทำนองก็จะเป็น ทำนองง่ายๆนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองฟังคุณครูหนึ่งรอบก่อนนะคะ โอ้เพื่อนรักเรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี สบายดีหรือสบายดี เรายินดีที่ได้พบกัน เรายินดีที่ได้พบกัน นะคะ ก็จะเป็นเพลงง่ายๆ นักเรียนลองร้องพร้อมกับคุณครูหนึ่งครั้งนะคะ อ่าเรามาร้องพร้อมกันนะคะ โอ้เพื่อนรักเรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี สบายดีหรือสบายดี เรายินดีที่ได้พบกัน เรายินดีที่ได้พบกัน อ่านะคะ อันนี้เป็นเพลงโอ้เพื่อนรักนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ ซ้อมร้องได้นะคะ ตอนที่นักเรียนอยู่ว่างๆที่บ้านนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูเพื่อนที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ลักษณะของเพื่อนที่ดีอย่างแรกเลยก็คือ มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปันนะคะ ถ้าเราเป็นผู้รับเราก็อยากได้เพื่อนที่มีน้ำใจแล้วก็แบ่งปันเราใช่ไหมคะ เพื่อนก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็อยากให้เรามีน้ำใจแล้วก็แบ่งปันกับเพื่อนนะคะ ข้อที่สองช่วยเหลือเมื่อเพื่อนมีปัญหา นะคะ ก็คือ เวลาเรามีปัญหาเราก็อยากได้ใครสักคนหนึ่งมาช่วยเหลือเรานะคะ เวลาเพื่อนมีปัญหาก็เช่นเดียวกัน เขาก็อยากได้ใครสักคนที่เป็นไงคะ ช่วยเหลือเขาเหมือนกันนะคะ ก็คือต่างคนต่างช่วยเหลือ มีน้ำใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ใช้คำพูดสุภาพไพเราะนะคะ การที่เราเป็นเพื่อนกันสนิทกันเราเอ่อเป็นไงคะ ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่หยาบคายนะคะ เราใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะต่อกันก็จะเป็นไงคะ ทำให้เราฟังและรื่นหูนะคะ ยิ้มแย้มทักทายกันนะคะ เมื่อเราเจอกันเราก็จะเป็นไงคะ ยิ้มแย้มทักทายกันอย่างมีความสุขพูดคุยกันหลากหลายเรื่องราวใช่ไหมคะ นักเรียนสนิทกับใครมากที่สุดในโรงเรียน เมื่อเราอยู่ ในห้องเรียนหรือในโรงเรียนนะคะ นักเรียนลองคิดดูซิว่าเราสนิทกับใครนะนะคะ บางคนอาจจะสนิทกับเพื่อนในห้องเดียวกันนะคะ หรือบางคนอาจจะสนิทกับเพื่อนต่างห้องนะคะ ทำไมถึงสนิทกับเพื่อนคนนี้ นะคะ นักเรียนลองคิดดูซิว่า เอ๊ะ เราสนิทกับเพื่อน ชื่อเนี้ย เอ๊ะ ทำไมเราถึงสนิทกับเขานะคะ นักเรียนเราลองมา ลองมาวิเคราะห์กันซิว่าทำไมเราถึงสนิทกับเพื่อนคนนี้นะคะ อ่ะคราวนี้มาดูเพื่อนรักของฉัน นะคะ เพื่อนรักของฉันก็คือเพื่อนรักของเราเนี่ยที่เราได้ วิเคราะห์กันไปสักครู่นี้นะคะ ว่าเอ๊ะเพื่อนของเราคนนี้คือเพื่อนสนิทของเราเลย แล้วทำไมเราถึงได้ สนิทกับเขานะคะ เพราะอะไรเอ่ยนะคะ ลองมาดูสิคะว่าหนึ่งเพราะว่าใส่ใจและรู้ใจกันและกันใช่หรือไม่ นะคะ เพราะว่าเราก็รู้ใจเขาเขาก็รู้ใจเรานะคะ ต่างคนต่างใส่ใจห่วงใยซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ อ่าใช่นะคะ รับฟังปัญหาต่างๆนะคะ เมื่อเรามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากจะ คุยกับใครสักคนหนึ่งหรือปรึกษากับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่รับฟังปัญหาเราแล้วบางครั้งก็ทำไมคะ ให้คำแนะนำกับเรานะคะ ซึ่ง การให้คำแนะนำหรือรับฟังคำแนะนำจากเพื่อนนะคะ ควรจะเป็นการแนะนำในทางที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ทำให้ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ เราควรจะแนะนำหรือรับฟังคำแนะนำและตัดสินใจทำเนี่ย ในสิ่งที่ถูกด้วยนะคะ เพื่อนรักของฉันแนะนำและชักชวนเพื่อนไปในทางที่ดีนะคะ อย่างในรูปภาพเป็นอย่างไรคะ มีจิตสาธารณะช่วยเหลือ เป็นไงคะ เก็บขยะกันนะคะ อันนี้เรียกว่าชักชวนกันไปในทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าเพื่อนบางคนเป็นไงคะ เห็นเรามีปัญหาชักนำชักชวนเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไปทดลองเสพสารเสพติดหรือทดลองสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยดีไหมคะนักเรียน อ่าไม่ดีนะคะ เราก็ต้องตระหนักคิดด้วยตัวเราเองว่า เอ๊ะ ถ้าเพื่อนมาชวนเราไปทำสิ่งไม่ดีเนี่ย เป็นไงคะ นอกจากเรา ปฏิเสธแล้วเราก็ควรจะแนะนำเพื่อนนะคะว่า เอ๊ะ เราว่ามันไม่ดีนะ เราไม่ทำดีกว่านะคะ เราชวนกันไปทำอย่างอื่นดีกว่านะคะ อันนี้เรียกว่าเพื่อนรักต้องหวังดีซึ่งกันและกัน แล้วก็ชักนำกันไปในทางที่ดีนะคะ ต้องมีความจริงใจต่อกันนะคะ ไม่โกหกกันนะคะ ช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะคะ อ่า เพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทนะคะ สรุปแล้วก็คือคนที่รู้ใจกัน เข้าใจกัน ช่วยเหลือกันเมื่อเพื่อนมีปัญหานะคะ ให้คำปรึกษาและคำแนะนำเพื่อนไปในทางที่ดีนะคะ อ่า จบไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนรักนะคะ เพื่อนรักของเรา ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะต้องมีเพื่อนที่สนิทหรือเพื่อนรัก นะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีเพื่อนสนิทของตนเองนะคะ ระบุชื่อและอธิบายถึงเพื่อนสนิทของนักเรียนสั้นๆนะคะ อธิบายก็หมายความว่าให้นักเรียนสมมุตินักเรียนวาดภาพเพื่อนขึ้นมา แล้วก็นักเรียนก็บอกว่าทำไมนักเรียนถึงสนิทกับเพื่อนคนนี้ เพราะเพื่อนคนนี้เป็นอย่างไรอย่างไร นะคะ อ่านะคะสำหรับงานในวันนี้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งให้นักเรียนวาดภาพระบายสีเพื่อนสนิทของตนเองนะคะ ระบุชื่อของเพื่อนนะคะ ชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นนะคะ แล้วก็อธิบายถึงเพื่อนสนิทของนักเรียนสั้นๆว่าทำไมเรา ถึงยกให้เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทของเรานะคะ อ้าวเรามาสรุปบทเรียนกันนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะเรื่องของเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทนะคะคนเราทุกคนเกิดมาก็ต้องมีเพื่อนนะคะเราจะอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้นะคะเราต้องมีเพื่อนมี นอกจากครอบครัวที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะนอกจากครอบครัวนะคะ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะคะเราก็ต้องมีเพื่อนนะคะเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทคือคนที่รู้ใจกันเข้าใจกันช่วยเหลือกันเมื่อเพื่อนมีปัญหา นะคะให้คำปรึกษาและแนะนำเพื่อนไปในทางที่ดีนะคะ เพื่อนรักเพื่อนรักก็คือทำไมคะใส่ใจกันชักชวนเพื่อนไปในทางที่ดีรับฟังปัญหาต่างๆแล้วก็มีความจริงใจต่อกันนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะทบทวนใบงานอีกครั้งหนึ่งก็คือให้นักเรียนวาดภาพเพื่อนสนิทหรือเพื่อนรักของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ระบุชื่อของเพื่อนว่าเพื่อนชื่ออะไรนะคะแล้วก็ทำไม นะคะอธิบายสั้นๆว่าทำไมเพื่อนคนนี้ถึงเป็นเพื่อนรักของเราหรือเพื่อนสนิทของเรานะคะ แล้วก็ส่งคุณครูในห้องไลน์นะคะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอจบเรื่องของเพื่อนรักไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ